How to ขยายภาพถ่ายของเราด้วย เอ ไอ กันเถอะ คราวนี้ทำแบบ Infinity เลยนะ อยากจะขยายแบบไหนก็สามารถทำได้ เป็นไงไปดูกันเลย
ผมเชื่อครับว่าใครหลายคนนะครับน่าจะใช้ เอ ไอ ในการขยายภาพหรือทำ เอ ไอ ในส่วนของ generative fill นะครับก็คือเพิ่มในส่วนของภาพที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะทำกันมาหลายครั้งแล้วแหละนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ แอปมากมายนะ เช่น Canva ก็สามารถทำได้หรือแม้แต่ Adobe นะครับ แต่ผมไม่เคยเจอแอปตัวไหนนะครับที่สามารถทำได้ละเอียดขนาดนี้นะครับแอปจะชื่อว่า Runway นะครับ เป็น Infinity Image นะครับ เราสามารถต่อภาพได้มหาศาลเลยนะครับ ต่อได้เรื่อยๆ และที่สำคัญฟรีด้วยนะ ถ้าอยากรู้ทำไงก็กดไปที่ Try Runway ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ นี้นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้บน iPad หรือบนคอมนะ ถ้าใช้บน iPhone อาจจะใช้ลำบากนิดนึงนะครับ ตรงนี้พอล็อกอินเข้ามาเสร็จนะ ให้กดลงไปที่ Image ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับ Generate Image นะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือ Infinity Image ตรงนี้นะครับ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถใช้งานฟรีได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม รูปเลยนะ โดยที่เราจะทำก็คือการเพิ่มรูปเข้าไปนะ อย่างผมเนี่ยผมจะใช้รูปน้องหมารูปนี้นะครับ ใส่รูปเสร็จนะครับ เราอาจจะกดขยายมาหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นง่ายๆ อย่างตรงเนี้ยภาพเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าอยากจะให้ภาพเนี้ยขยายตรงไหนได้นะ เราสามารถกำหนดโซนของภาพได้นั่นเองนะครับ เนี้ยผมจะกดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นก็มากำหนดจุดที่ผมต้องการอย่างตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ก็กำหนดในส่วนของ prompt ที่ผมต้องการนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะอ่าเป็น two dog smile นะครับ เสร็จแล้วกด generate นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ภาพมันก็จะต่อเนื่องกันเลยเห็นไหมครับ จากรูปที่เราต้องการขยายนะครับ เราก็ปรับได้นะครับ อยากจะให้เป็นภาพไหนอะไรเงี้ยนะครับ ผมอาจจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน เสร็จแล้วกด accept นะครับ อย่างที่บอกว่ามัน infinity มาก เพราะว่าเราสามารถที่จะกดกรอบสีสี่เหลี่ยมแล้วก็ขยายเพิ่มได้นะครับ แล้วก็อาจจะกำหนด prompt เพิ่มต่อได้นะ อาจจะกำหนดเป็นอันนี้ one cat นะครับ เสร็จแล้วก็กด generate นะครับ อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแมวออกมาสองตัวอย่างนี้เลยนะครับ สังเกตนะจากหนึ่งภาพที่อยู่ตรงกลางน้องหมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะ generate ได้ซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะ ที่สำคัญนะ เรายังสามารถที่จะสร้างภาพได้เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ตามวัตถุประสงค์ของภาพของเราได้เลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมโอเคละ ผมก็กดในส่วนของการบันทึกได้เลยนะครับ จากภาพน้องหมาอย่างนี้นะครับ ก็กลายเป็นแบบนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ โอเค ฝากกันไว้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ